สวัสดีครับ พบกับผมเกื้อฟัลเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FALCAOเล่าอันดับนะครับ โดยอันดับที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ห้า อันดับผู้จัดการทีมที่คุมทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด แล้วชนะมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟัลเกาก่อนละกัน ห้า คนนี้จะมีใครกันบ้าง แล้วชนะไปกี่นัดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาที่อันดับที่ ห้า ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเซอร์ เคนนี ดัลกลิช อดีตผู้จัดการทีมแบล็กเบิร์นโรเวอร์เจ้าของฉายาคิงเคนนี่สัญชาติสกอตแลนด์สำหรับท่านเซอร์เคนนี่นั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าป๋าแกเนี่ยก่อนมาคุมทัพกุหลาบไฟนั้น เคยคุมลิเวอร์พูลมาก่อน และยังพาทัพหงแดงนะครับคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดนะครับในตอนนั้นคือดิวิชั่นหนึ่งเดิม แต่พอเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับป๋าแกเนี่ยก็ได้ย้ายมาคุมทีมแบล็กเบิร์นโรเวอร์และยังสามารถพาทัพกุหลาบไฟนะครับพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกได้สำเร็จอีกด้วยนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าห้า โดยสถิติการคุมทีมหลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดของเซอร์เคนนี่นั้นป๋าแกเนี่ยสามารถชนะไปถึง แปดสิบห้า นัดกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับเซอร์เคนนี่ดันเกลส อันดับที่ สี่ นะครับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สุดยอดผู้จัดการทีมระดับตำนานแห่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญชาติสกอตแลนด์สำหรับป๋าเฟอร์กี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าความเก่งนี่ไม่ต้องพูดเยอะฮะเพราะป๋าแกเนี่ยคือคนที่ทำให้ทัพปีศาจแดงยิ่งใหญ่อย่างมากนะครับในช่วงยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน และยังสามารถพาแมนยูเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดถึง สิบสาม สมัย โดยสถิติการคุมทีมหลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดของป๋าเฟอร์กี้นั้นต้องบอกเลยว่าป๋าแกเนี่ยสามารถเก็บชัยไปถึง เก้าสิบ นัดกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้จัดการทีมที่แฟนๆแมนยูหลายคนนะครับคิดถึงกันแน่นอนสำหรับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อันดับที่ สาม นะครับ เจอร์เกน คลอปป์ผู้จัดการทีมเจ้าของฉายา The Normal One แห่งทัพหงแดงลิเวอร์พูลสัญชาติเยอรมันสำหรับเฮียคล็อปนั้นนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือคนที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับกลับมาพังงาดอีกครั้งด้วยสไตล์การคุมทีมแบบ Heavy Metal ทำให้เฮียคล็อปเองนะครับพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกได้สำเร็จในรอบ สามสิบ ปี และยังมีอีกหลายแชมป์นะครับที่เฮียแกเนี่ยพาทัพหงแดงไปคว้ามา โดยสถิติการคุมทีมหลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดของเจอร์เกน คล็อปนั้นต้องบอกเลยว่าเฮียแกเนี่ยเก็บชัยไปถึง เก้าสิบสอง นัดกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าเป็นสถิติที่โหดมากนะครับ เราก็มาดูครับว่าในอนาคตนั้นเฮียคล็อปเองเนี่ยจะสามารถพาลิเวอร์พูลครองความสำเร็จยาวนานได้แค่ไหน เราก็มาดูกันครับ อันดับที่ สอง นะครับ โชเซ มูรินโญ อดีตผู้จัดการทีมแห่งทัพสิงห์บลูเชลซี เจ้าของฉายา The Special One สัญชาติโปรตุเกสสำหรับน้ามูนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสมัยที่น้าแกคุมเชลซีนั้น โอ้โห นี่คือสุดยอดผู้จัดการทีมเลยนะครับ โดยน้ามูเนี่ยแกสามารถพาทัพสิงห์บลูพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สาม สมัย และยังเป็นคนพาทัพสิงห์บลูนะครับคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกได้อีกด้วย โดยสถิติการคุมทีมหลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดของโจเซ่ มูรินโญ่นั้น ต้องบอกเลยว่าน้าแกเนี่ยเก็บชัยไปถึง หนึ่งร้อยห้า นัดกันเลยทีเดียว บอกเลยว่ายุคนั้นใครก็ได้นะครับเจอหน้ามูแกเก็บหมด แต่ปัจจุบันก็นั่นแหละครับ หลังจากเด้งจากแมนยู ตอนนี้ก็พาสเปอร์ขึ้นขึ้นลงลงเป๊ะๆอยู่ เราก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับโชเซ มูรินโญ่ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ นั่นก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมสมองใสแห่งทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สัญชาติสเปนสำหรับเฮียเป๊ปนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าความเก่งของพี่แกเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะเพราะพาทั้งบาร์ซ่าบาเยิร์นประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย นั่นรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเฮียแกนั้นนะครับพาทัพเรือใบเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงสองสมัย และยังมีอีกมากมายหลากหลายถ้วยรางวัลโดยสถิติการคุมทีมหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบนัดของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นต้องบอกเลยว่าเฮียแกนะครับเก็บชัยไปถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนัดกันเลยทีเดียว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นสถิติที่ผมเชื่อเลยว่ายากนะฮะที่จะมีผู้จัดการทีมคนไหนมาทำลายลงได้ เราก็มาดูกันครับว่าอนาคตของเฮียเป๊ป กวาร์ดิโอลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะเป็นยังไงเฮียแกยังจะพาแมนซิตี้ไปคว้าแชมป์ยูฟ่าอยู่ไหมหรือจะไปหาความท้าทายใหม่ที่อื่นก็ต้องติดตามกันครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลา และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับผู้จัดการทีมที่คุมทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด แล้วชนะมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจากกันไปนะครับเพื่อนๆคิดว่าในอนาคตนั้นจะมีผู้จัดการทีมคนไหนขึ้นมาทำลายสถิติ ห้า คนนี้ได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบพูดผิดให้ข้อมูลผิดเป็นยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมเกื้อฟัลเกาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับผม
ไอ้เกื้อช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยแนะนำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟัลเกา
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮา
เฮ้ย
แถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดแล้วเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟัลเกาถ้าใครชอบก็ไป subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่